สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะครับ ขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งนะ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจทุกๆคนด้วยนะ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วเช็คภาพ เช็คเสียง เช็คสัญญาณให้ผมทีนะครับ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มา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  อันนี้เพจเสี่ยแม็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกคนแชร์เป็นกำลังใจให้เสี่ยแม็กหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวไปคนเดียวนะไหวนะ
ไหวพี่
เออนี่เขาสายเดี่ยวเขาลุยเดี่ยวนะนะครับไม่เคยกลัวที่ไหนเดี๋ยวให้แม็กนะครับนะเข้าไปปิดจ็อบกับผีเขาเรียกว่าผีไอ้แดงนะครับนะ
ผีแดงครับ
ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับใครที่มาจากเพจพวกเรานะครับนะช่วยกันแชร์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสำหรับเสี่ยแม็กด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนที่ดูอยู่นะครับนะอยากจะเป็นผู้ร่วมสนับสนุนนะครับนะสามารถติดต่อไปทางเพจคนพิสูจน์ผีได้โดยตรงเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตอนนี้ ครับผม
นะฮะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงเป็นกำลังใจให้กันนะครับมา เสียงอะไรครับวันนี้สวัสดีทุกท่านด้วยนะสวัสดีด้วยมาแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวรอทางจิตสัมผัสออกมาก่อนพอดีว่าจิตสัมผัสเนี่ยต้องไลฟ์ซ่อมนะครับเนื่องจากสัญญาณมีปัญหานะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์วันนี้ขอเสี่ยแม็กสัก
ใช่
สองพัน คนดู
ครับผม
ช่วยแชร์เลยนะช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ช่วยกดติดตามนะครับเดี๋ยวทางนู้นกำลังมา
ครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่เอ็มมากนะครับนะที่วันนี้
อ่ะ ครับผมมา
ให้โอกาสเราได้ถ่ายต่อจากจิตสัมผัสนะครับผม
นะครับผมเพราะว่าวันนี้วันนี้เพจเยอะ
ใช่
นะครับเพราะมีพี่ป้อมมาด้วยมีพี่สิทธิ์มาด้วยนะครับ
เกือบยี่สิบเพจ
ไม่ถึง ถ้าไล่กันนึกว่าโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าประมาณห้าหกเพจห้าหกเพจ
ประมาณหกประมาณหกมามามา ทำไมไม่ปักสปอนเซอร์ ทำไมไม่ปักสปอนเซอร์ครับ อาจารย์เพชร แม็กแม็กแม็กตรงนี้เลยมาตรงป้ายก่อนนี่ตรงป้ายตรงป้าย
บ้านนี่นี่บ้านนั่นหนอน
อ่ะนะครับใครที่มาจาก
คุณผู้ชมครับนะถ้าใครเข้ามาดูย้อนหลังฝากขอบคุณทางจีทูคุชชี่ด้วยนะครับวันนี้ก็สมัครสมาชิกใหม่นะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
เปิดเปิดยัง
เปิดอยู่เปิดเปิดตั้งนานแล้วเปิดตั้งนานแล้ว
โดน ติดที่นู้น
ไอ้ไอ้กองอยู่นี่ก่อน
เน็ตเน็ต
อ่ะ
ไปไปเปิดเออหันทางนี้
เน็ตหลุด
อ่ะวันนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปตามที่เพจนี้อ่ะ
เปิดตรงป้าย อ่ะ
โทรศัพท์กูอยู่นี่
วอใช้วอวะ
นี่นี่ไปตามที่คนพิสูจน์ผี นะครับนะแล้วก็วันนี้ครับขอบพระคุณทาง
ขอว่าหน่อยโอเค
จี ทู กุชชี่
จูกุชี่นะครับ
นะครับนะสมัครสมาชิกใหม่วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็สมัครสองร้อยบาทได้ไปเลยสามร้อย
โอ้โห
แล้วก็ถ้าสมัครสมาชิกใหม่เลยนะเป็น
คุ้มนะ
user มาเข้ามาใหม่นะ
อืม
สมัครสองร้อยเหมือนกันเอาไปเลยสี่ร้อย
อืม อืมถือว่าคุ้มนะ
แล้วก็ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่า เป็นเว็บที่ซื้อตรงถอนง่ายแล้วก็โอ้โหไหวอะไหวอะ
อ่ะ โอเค นะครับนะ
เล่นแตกกันเป็นว่าเล่นอะ
เดี๋ยวใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับฝากคลิกลิงก์ปักหมุดให้พวกเราด้วยนะครับนะเพจสุดท้ายครับวันนี้แม็กบอกว่าขอไปคนเดียวเว้ยเพราะว่า
ใช่สไตล์เข้าคนไม่สู้พี่เขาไปคนเดียว
แม็กจะไปคนเดียว นี่ นี่นี่ครับโฉมหน้าแอดมินเขาไปคนเดียว
มึงมึง
แน่นอน
หนึ่ง
โดน
ครับ
พันเจ็ดร้อยคน
มึงโดน
อย่าไปกลัวดิพี่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยคน
ผีไม่มีในโลก <laughs>
อ่าเขาบอกผีไม่มีในโลกไป
เมื่อก่อนกูก็พูดอย่างนี้แหละ
เอออ่ะไปครับไปไปตามต่อที่เพจสุดท้ายของคนพิสูจน์ผีนะทุกคนนะ
อ่ะโอเคครับนะ ใครที่ตามมาจาก
ไปครับไปคนเดียวเลยฮะนะโดดโดดเดียวเลยนะ
จิตสัมผัสนะครับนะก็ ฝาก
ดูกันว่าจะติด
แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเอาไปแล้วพี่
เฮ้ยเอาวอลไปยัง เออโอเค ด้วยนะคนพิสูจน์ผีสุดท้ายนะครับครับนะ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับใครที่
ก็
ตามมานะครับนะ พบกับการลุยเดี่ยวนะครับยัง location นะครับ ของเพจคนพิสูจน์ผีจะเป็นแนวการลุยเดี่ยวนะทุกคนนะครับไม่มีการ make ใดๆทั้งสิ้น วันนี้มากันหลายเพจเลยครับประมาณหกเพจนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ็ดร้อยยี่สิบห้าท่านนะครับช่วยผมแชร์ไปอีกนะสำหรับใครที่ ชอบการลุยเดี่ยวนะครับนะฝากกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ต่อครับต่อครับ อะไรวะ เพจสุดท้ายถูกต้องครับถูกต้องครับ ยังไงใครที่เข้าตามมาจากจิตสัมผัส ตามมาจากพี่เอ็มนะครับขอบพระคุณมากนะจากใจเลยนะครับ สู้ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ มาดูของจริงใช่ครับ เฮ้ย โอ้ยเสียงน้ำเสียงน้ำ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะโมปะทะเปิดด้วยท้าวเวสสุวรรณโนพุทธายะขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางให้เหล่าดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิต ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายหรือทำปาฏิหาริย์อะไรก็ได้ให้ข้าพเจ้าและลูกเพจ ได้เห็นไปพร้อมกันด้วยครับสาธุ เอานะทุกคนเอานะ ยังไงก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับอย่าเพิ่ง ใครง่วงก็ไปนอนก่อนได้เราไม่ว่านะ แต่จะบอกได้เลยว่าการลุยเดี่ยวนะครับผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราเห็น มันจะออกมาให้เรารู้สึก อะไรวะ ไม่มีเพื่อนเดินหรอคะ เพจคนพิสูจน์ผีเป็นเพจแนวรายการเดินเดี่ยวนะครับผมจะไม่มีทีมงานเดินหน้ากล้องนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวเราไปดูทีละหลังเลยแล้วกัน น่าจะเป็นที่เก็บอะไรสักอย่างนะที่เก็บของเหรอ เศษทงเศษท่อ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ดูจากสภาพน้ำนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเสียงมันมาจากบ้านหลังนี้เว้ยทุกคน
ระวังด้วยนะคะ ที่นี่แรงนะ
รับทราบครับพี่ เฮ้ย เชี่ยเดี๋ยวนะ
ลูกไม่ค้างไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยไอ้นี่สั่นเว้ยไอ้นี่สั่น สุปินานัง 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 จิเจรุนิ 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 สัมภเวสีจุตินัง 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 กูขอท้าดวงวิญญาณที่นี่หากพวกมึงแน่จริงออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย เดี๋ยวนะ เสียงผู้หญิง อุ้ย เฮ้ย มีใครอยู่ปะครับ เดี๋ยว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  เห็นไหม เห็นไหม เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเสียงมันหลังคา เสียงมันหลังคา ใครถือกล้องผมแม็กครับผมแม็กครับนะ เดี๋ยวโทษทีนะครับหมายลั่นเมื่อกี้ เดี๋ยวเท่ากับเงียบกริบ เฮีย เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงกรี๊ดป่ะ ขอถอยก่อนขอถอยก่อน ขอถอยก่อน สัญญาณอ่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอบคุณครับขอบขอบคุณพี่ประจินด้วยครับนะ วิญญาณ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียง เสียงมา เสียงมา เสียงเดิน ต้องเดินหน้าครับ เออเสียง เสียงคนเดินเหยียบไม้เนี่ย มีใครอยู่ไหมครับ
อีน่ากลัวว่ะแม็กระวังนะเว้ย
คือมันมีเสียงตลอดเวลาเลยพี่ ใครครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยมีใครอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินรอบๆเลยว่ะระวังนะ
เสียงเสียงได้ยินป่ะได้ยินป่ะ เสียงเหมือนขูดอะไรสักอย่าง มีจิ้งจกด้วยเชี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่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  ลองฟังดูดิลองฟังดูดิ ใช่ป่ะ เสียง เสียง
ลูกค้างค้าง
เสียง ขอถอยก่อนครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กำลังถอยก่อนพี่ เดี๋ยวนะเช็คสัญญาณให้ผมอีกที เช็คสัญญาณให้ผมที
เฮ้ยส่องไปข้างในส่องไปด้านหลังส่องไป เฮ้ยตะเกียงส่องไปข้างในลูกข้างใน
ยังไม่เจออะไรนะ
มันนิดนึงมันค้างถอยหลังเฉยๆแล้วก็ซูมไปข้างหน้าลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ค้างเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับกำลัง
อะไรวะนั่นเนี่ยเฮ้ยอะไรขาวๆ
อะไร เออ
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวนะทุกคน
ไม่ค้างไม่ค้างซูมซูม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนมีแสงไฟอะไรขยับ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน แป๊บนึงนะ
ลอยเฮ้ยขาวๆระวังระวัง
แป๊บนึงนะ
ระวังนะลูกถอยถอยหน่อยนะลูกระวัง
เฮ้ย
กระตุกลูกกระตุกกระตุก
ถอยก่อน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  นะครับเช็คสัญญาณให้ผมอีกทีนะตอนนี้ผมเดินออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้ผมเดินออกมาข้างนอกแล้วเช็คภาพอีกทีนึงครับ เยอะ
ลูกได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้ว
โอเคโอเคนะครับโอเคนะครับ
เห็นแล้วบวกเลยนะลูก
อุ้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลื่นลื่น ลื่นไว้พี่ลื่น
ใจเย็นใจเย็นสติสติสติ โดนดึงหรือเปล่าโดนดึงหรือเปล่าโดนดึงหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ใช่การโดนดึงพี่ รองเท้ามันลื่น รองเท้ามันลื่นพี่ รองเท้ามันลื่น อะไรวะ
โอเคโอเคโอเค
อะไรวะ เฮ้ย เสียงเคาะกระจก เฮ้ย ไอ้แดง
แสงไฟมาแล้ว
ไอ้แดงเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 เชี่ยเดี๋ยวนะเสียง เสียงกระจก ข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคืออะไร ใครครับ เชี่ย ผู้หญิงร้อง เฮ้ย
เฮ้ยแม่งเดินเดี่ยวได้ยังไงวะเชี่ย
ไอ้แดงมา ไอ้แดงมา ไอ้แดงมาแล้ว ไอ้แดงมาแล้ว
ระวังมันนะระวังนะสตินะลูก
ออกมาอีกทีเด้ แน่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ หึ เสียงผิวปาก เสียงผิวปากตอบกลับ เชี่ย
เนี่ยแบบนี้อันตรายนะระวังนะ
ไหวครับไหวครับไม่มีอะไรเกินใจผมนะ ผีหลอกไม่ตายหรอกจริงๆ ไอ้แดง ออกมาให้กูเห็นอีกรอบนึงได้ไหม เชี่ยคือทุกคนสังเกตดูนะ มันจะมีเสียงลักษณะ คล้ายๆเหมือนกระจกลั่นนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อะน่าจะเป็นลมตี กิ่งไม้ตกลงมาแล้วลื่นถลายลงมาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ขอ confirm ดีกว่านะครับแต่ ไอ้แดงเหรอ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นอะไรป่ะ เห็นอะไรป่ะ อะไรขาวๆ อะไรขาวๆ เฮ้ย คนป่ะครับ
เฮ้ยขาวๆเฮ้ย
เออ
เลยว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใครครับ
เฮ้ยมันลอยเลย
กำลังเดินกำลังเดินกำลังเดินอยู่ เชี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันมีเสียงไม้ลั่นตรงนี้วะ
หน้ามันค้างรีบเดินรีบเดิน
อะไรวะ
เดินลึก
ไอ้แดง
โอเคขยับไปขยับไปเหมือนกัน
เฮ้ย ประตูอะไรวะเนี่ย ค้างเหรอ ค้างเหรอ เชี่ยพระพุทธรูปหัวหลุด พระพุทธรูปหัวหลุด เออน่าจะเป็นประตู
แม็ก นิดนึงแล้วภาพมันทำไมภาพมันเป็นเส้นๆวะ ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆเดี๋ยวตรงไหนค้างเดี๋ยวบอก ไปก่อน
ครับพี่ครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ สัญญาณกระตุก เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงผิวปากอีกแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิด
เหมือนเขาแบบเดินผ่านไปผ่านมาให้เราเป็นช่วงๆนะ ใจเย็นๆนะ
ผมว่ามันแปลกว่ะพี่คือผมผิวปากแล้วมันมีเสียงผิวปากตอบกลับมาตลอดเลย
แสดงว่าเขารับรู้ได้แต่ตอนนี้สัญญาณค้างเว้ยไปก่อนขยับไปก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เห็นป่ะเมื่อกี้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งใจเย็นๆก่อน
เชี่ยประตูปิดต่อหน้าเลย ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะ โอเคครับโอเคครับ ไม่ใช่ผมผมเดินไว ผมเดินไวมาตั้งหลักเฉยๆเดี๋ยวจะขอเข้าไปดูนะว่ามีอะไรหรือเปล่า นะครับเราต้องเคลียร์ทีละจุด เฮ้ยไม่มีอะไรเว้ย
เรื่อยๆนะตอนนี้สัญญาณเริ่มเริ่มกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับฝากแชร์ด้วยนะสปอนเออทุกเพจฝากแชร์ด้วย
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยว ถ้าตรงไหนสัญญาณกระตุกนะพิมพ์บอกนะครับเดี๋ยวผมจะรีบเดินให้ห่างจากจุดที่กระตุกไปเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย เสียงผู้หญิงร้องอีกแล้ว ผู้หญิงมาจากไหนวะ ไอ้แดง
จากไหนมาจากไหนตรงนี้ไม่ได้ยิน
มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องโคตรชัดเลยพี่
มาจากไหนตรงนี้ไม่ได้ยินเลยเฮ้ย
วิญญาณ ไอ้แดง อุ้ย เห็นไหม เห็นป่ะ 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 ไอ้เชี่ยมันเป็นไปได้ยังไง ไม่มีลม ขอบคุณนะครับหนีห่าวหนีห่าว นะ อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยว ผมขออนุญาต เดินออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า เพื่อเป็นการเซฟเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับดึกกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับปกติผมจะไลฟ์ทุกวันพุธ
โอเคโอเคขยับมาขยับมา
ปกติจะไลฟ์ทุกวันพุธกับวันศุกร์นะครับผม
มาออกมาที่จุดเปิดรายการเลย
รับทราบครับพี่ นะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับนะเพจรายการเดินเดี่ยวนะครับทุกคืนวันพุธวันศุกร์นะครับคนพิสูจน์ผี นะครับใครที่ชอบแนว เสียงมาอีกแล้ว เสียงมาอีกแล้วนะ เสียงมาอีกแล้วนะ ไฟอะไรวะ เฮ้ย ไอแดงเหรอ ไอแดงเปล่า แดง กูมาหามึงแล้ว เฮ้ย แดง ไอแดงใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันดักรอเลยเหรอมามามาออกมาที่จุดเปิดรายการ
เดี๋ยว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  ครับขอออกก่อนนะขอออกก่อนนะ เชี่ยเสียงเสียงไปก่อน ไปก่อน กูไม่อยู่แล้วไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป เร็ว ถูกทางไหมเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณ คนที่ตามมาจาก จิตสัมผัสแล้วก็ของทางพี่เอ็ม พี่สิทธิ์ด้วยนะครับนะ ยังไงก็ คืนนี้ จะบอกว่าสสถานที่ค่อนข้าง น่ากลัวน่ากลัวจริงๆนะผมไม่เคยมีโอกาสได้มาสถานที่แบบนี้เลย นะครับยังไงก็ เฮ้ยพี่ สุดติง
โอเคขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามนะครับนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ติดตามเพจของอ่าคนพิสูจน์ผีไว้ด้วยนะครับเขาจะมีไลฟ์ทุกวันพุธ และวันศุกร์นะครับนะเวลาประมาณกี่โมง
แล้วก็วันศุกร์ใช่ สามทุ่มครับ
ประมาณสามทุ่มนะครับนะเดี๋ยวยังไงคืนนี้นะครับพวกผมนะครับนะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับก่อนแล้วก็
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะดึกไป
แล้วก็พี่ป้อมเขาต้องเดินทางกลับจันทบุรีนะครับนะยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วเนาะสำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนที่ดูอยู่นะครับนะอยากจะร่วมโฆษณาหรือว่าอยากจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับสามารถติดต่อไปที่เพจคนพิสูจน์ผีได้ตลอด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกผมต้องขอตัวลาก่อนนะ
ครับผม ครับบ๊ายบาย